ผสมใยนี่แหละพี่น้องจ๋าใส่แล้วมันนุ่มดีเนาะ ภาพสิมืดสิเบลอบ่เป็นหยังนะพี่น้องเนาะเพราะว่ามันย้อนแสงจะผ่องพัน ผ่องพันว่างกล้องย้อนแสงจะเพราะว่าที่ทำงานผ่องพันมันย้อนแสง จ้าพี่น้องจ๋างานแรกของผ่องพันเริ่มแล้วนะวันนี้ หมอนพี่น้องจ๋าเตรียมตัวยัดหมอนจ้ะพี่น้องจ๋าร้ายแห้งจ้ะพี่น้องเตรียมแล้วจ้ะชิ้นใหญ่แบบนี้ก็ต้องตัดออกเนาะ ตัดให้เป็นชิ้นเล็กๆพี่น้องจ๋า อยู่กับใหญ่มันก็จะฝุ่นเยอะนี่พี่น้องจ๋าก็ยัดไปอย่างที่ละ ยัดเข้าไปเลย พร้อมแล้วพี่น้องจ๋าก็นี่พี่น้องจ๋านี่เลย นี่จ้ะ อันนี้เป็นหมอนจิ๋วพี่น้องจ๋าถุงหมอนจ้ะถุงหมอน ถุงหมอนจ้ะ ก็จะประมาณนี้แหละแล้วก็จะกลับหมอนออกมาแล้วก็จะยัดหมอนงานเสาร์นี้พี่น้องจ๋า หมอนจิ๋วหมอนจิ๋ว ขอเอานี่นั่งไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อขอนั่งสูงๆไปก่อนจ้ะ ขอนั่งสูงๆไปก่อนนะจ้ะเด้อนี่ก็ยัดเข้าไปเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ ยัดเข้าไปเลยจ้ะก็มาเปิดก็จ้ะนี่ละจ้ะงานหมอนผ่องพรรณ มาแป๊บนึงนะจ้ะ อันนี้ยายยังสี่ก็ต้องเอากรรไกรตัดออกพี่น้องจ้ะมันจักเสร็จแล้วต้องมายัดหมอนต่อไปโอ้ สุดยอดอีหลีพี่น้องจ้ะมาเด้อจ้ะเด้อ มาหมอนไปนอนไปหมุนพี่น้องจ้ะเศษผ้าเศษใย ผ้าไฟจ้ะพี่น้องจ้ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้ะคลิปนี้ไปแล้วจ้ะบาย ตัดให้เป็นชิ้นน้อยๆจ้ะเพื่อที่ว่า มันจะได้ บ่เป็นก้อนจ้ะมันจะนุ่มนุ่มๆสบายๆพี่น้องจ้ะเนาะ นี่แหละจ้ะ งานของผ่องพรรณชิ้นใหญ่แบบนี้ก็ต้องตัดออกเนาะ ตัดให้เป็นชิ้นเล็กๆพี่น้องจ๋าพร้อมแล้ว เปิดศักราชยัดหมอนอีกแล้วพี่น้องจ๋าเพราะว่าอีหยังวะติ เพราะว่า นี่แล้วพี่น้องจ๋า เพราะว่าจักเสร็จแล้วเนาะใส่หมอนพี่น้องจ๋าผ้าที่จะยัดหมอนเนาะใส่หมอนจ้ะพี่น้องจ๋านี่ จะเป็นสีผ้าที่จะยัดหมอนในคือในมือนี่พี่น้องจ๋าลายอยู่จ้ะพี่ ก็จะประมาณนี้แหละแล้วก็จะกลับหมอนออกมาแล้วก็จะยัดหมอนงานเสาร์นี้พี่น้องจ๋า หมอนจิ๋วหมอนจิ๋ว แล้วพี่น้องเนาะย้อนแสงจ้ะพี่น้องจ๋า ใส่ลงไป สวยงาม ได้แล้วหนึ่งใบซ้ำนี่แหละพี่น้องนี่แหละจ้ะ ในนี้ก็จะรอเย็บเนาะบัดนี้ขอบคุณทุกการเยี่ยมชมงานผ่องพรรณเดี๋ยวจะได้ขอบคุณมากมายนะจ๊ะ love ๆทุกคน สวยงาม ได้แล้วหนึ่งใบซ้ำนี่แหละพี่น้องนี่แหละจ้ะ ในนี้ก็จะรอเย็บเนาะบัดนี้ขอบคุณทุกการเยี่ยมชมงานผ่องพรรณเดี๋ยวจะได้ขอบคุณมากมายนะจ๊ะ love ๆทุกคนจิ้วใบละ10 บาท ยัดเข้าไป ยัดเข้าไปเรื่อยๆ เนาะ <coughs> ขออนุญาตปิดจมูกพี่น้องจ๋าเพราะฝุ่นมันเยอะเนาะพร้อมแล้ว เปิดศักราชยัดหมอนอีกแล้วพี่น้องจ๋าเพราะว่าอีหยังวะติ เพราะว่า นี่แล้วพี่น้องจ๋า เพราะว่าจักเสร็จแล้วเนาะ <coughs> ขออนุญาตปิดจมูกพี่น้องจ๋าเพราะฝุ่นมันเยอะเนาะแล้วพี่น้องเนาะย้อนแสงจ้ะพี่น้องจ๋า ใส่ลงไป ก็มาเปิดก็จ้ะนี่ละจ้ะงานหมอนผ่องพรรณ มาแป๊บนึงนะจ๊ะ อันนี้ยังสี่ก็ต้องเอากรรไกรตัดออกพี่น้องจ้ะใบละ10 บาทพี่น้องจ้ะใบละ10 บาทหมอนจิ๋ว หมอนจิ๋วใบละ10 บาทนะจ๊ะ งานผ่องพรรณเช้านี้เนาะ หาหมองว่างกล่องก็พี่น้องจ้ะนี่นะจ๊ะ ยัดหมอนจ้ะพี่น้องจ้ะยัดหมอนคือเก่าเหมือนเดิมจ้ะวันนี้เนาะปี จิ๋วใบละ10 บาท ยัดเข้าไป ยัดเข้าไปเรื่อยๆ ใบละ10 บาทพี่น้องจ้ะใบละ10 บาทหมอนจิ๋ว หมอนจิ๋วใบละ10 บาทนะจ๊ะ ตัดให้เป็นชิ้นน้อยๆจ้ะเพื่อที่ว่า มันจะได้ บ่เป็นก้อนจ้ะมันจะนุ่มนุ่มๆสบายๆพี่น้องจ้ะเนาะ นี่แหละจ้ะ งานของผ่องพรรณพร้อมแล้ว เปิดศักราชยัดหมอนอีกแล้วพี่น้องจ้าเพราะว่าอีหยังวะติ เพราะว่า นี่แล้วพี่น้องจ้า เพราะว่าจักเสร็จแล้วเนาะ สวยงาม ได้แล้วหนึ่งใบซ้ำนี่แหละพี่น้องนี่แหละจ้ะ ในนี้ก็จะรอเย็บเนาะบัดนี้ขอบคุณทุกการเยี่ยมชมงานผ่องพรรณจะได้ขอบคุณมากมายนะจ๊ะเลิฟๆทุกคน ใส่เข้าไปจ้ะผ้าผสมใยเนี่ยมันสีนุ่มพี่น้องมันจะนุ่มนะจ๊ะ เสร็จแล้ว ได้แล้วหนึ่งใบพี่น้องจ้ะ จักเสร็จแล้วต้องมายัดหมอนต่อไปโอ้ สุดยอดอีหลีพี่น้องจ้ะมาเด้อจะเด้อ มาหมอนไปนอนไปหมุนพี่น้องจ้ะเศษผ้าเศษใย ผ้า ใส่จนมันพออันกะว่าพอดีเนี่ยแหละพี่น้องจ้ะ ให้มันพอดีเนาะ ให้มันสวยงามเนี่ยแหละพี่น้อง ใบนี้พี่น้องจ้ะนี่เลย นี่จ้ะ อันนี้เป็นหมอนจิ๋วพี่น้องจ้ะถุงหมอนจ้ะถุงหมอน ถุงหมอนจ้ะ จ้าพี่น้องจ๋างานแรกของผ่องพรรณเริ่มแล้วนะวันนี้ หมอนพี่น้องจ๋าเตรียมตัวยัดหมอนจ้ะพี่น้องจ๋าร้ายแห้งจ้ะพี่น้องเตรียมแล้วจ้ะขอเอายังนั่งไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ขอนั่งสูงๆไปก่อนจ้ะ ขอนั่งสูงๆไปก่อนนะจ้ะเด้อนี่ก็ยัดเข้าไปเลยจ้ะพี่น้องจ๋า ยัดเข้าไปเลยจ้ะนี่แล้วพี่น้องเนาะมันย้อนแสงจ้ะพี่น้องจ้ะ ใส่ลงไป งานเยอะนะจ๊ะงานไม่ใช่น้อยๆงานหลายมาจากผู้ใดบ่ท่านมีหมอนมาเด้อพี่น้องเด้อมาจ้ะยัดหมอนยัดหมอน หาเก้าอี้ เก้าอี้ไม่มีก็ขอ จ้าพี่น้องจ๋างานแรกของผ่องพรรณเริ่มแล้วนะวันนี้ หมอนพี่น้องจ๋าเตรียมตัวยัดหมอนจ้ะพี่น้องจ๋าร้ายแห้งจ้ะพี่น้องเตรียมแล้วจ้ะก็จะยัดตัดออกทั้งทีพี่น้องจ๋า ถ้ามันใหญ่อย่างนี้ก็ตัดออกจ้ะ นี่ละจ้ะงานเช้านี้งานหลายพี่น้องจ้าวันนี้พร้อมแล้ว เปิดศักราชยัดหมอนอีกแล้วพี่น้องจ้าเพราะว่าอีหยังวะติ เพราะว่า นี่แล้วพี่น้องจ้า เพราะว่าจักเสร็จแล้วเนาะ ใส่จนมันพออันกะว่าพอดีเนี่ยแหละพี่น้องจ้า ให้มันพอดีเนาะ ให้มันสวยงามเนี่ยแหละพี่น้อง ขออนุญาตปิดแมสเด้อพี่น้องเด้อขออนุญาตใส่แมสนะจ๊ะพูดหลายพี่น้อง นี่จ้ะ แล้วก็จะมายัดหมอนกันเลยพี่น้องจ้าใบละ10 บาทพี่น้องจ้าใบละ10 บาทหมอนจิ๋ว หมอนจิ๋วใบละ10 บาทนะจ๊ะ ใส่เข้าไปจ้ะผ้าผสมใยเนี่ยมันสีนุ่มพี่น้องมันจะนุ่มนะจ๊ะ เสร็จแล้วเนี่ย ได้แล้วหนึ่งใบพี่น้องจ้ะ สวยงาม ได้แล้วหนึ่งใบซ้ำนี่แหละพี่น้องนี่แหละจ้ะ ในนี้ก็จะรอเย็บเนาะบัดนี้ขอบคุณทุกการเยี่ยมชมงานพองพันธุ์จะได้ขอบคุณมากมายนะจ๊ะเลิฟๆทุกคนตัดให้เป็นชิ้นน้อยๆจ้ะเพื่อที่ว่า มันจะได้ บ่เป็นก้อนจ้ะมันจะนุ่มๆสบายๆพี่น้องจ้ะเนาะ นี่แหละจ้ะ งานของพองพันธุ์ผสมใยนี่แหละพี่น้องจ้ะใส่แล้วมันนุ่มดีเนาะ ภาพสิมือสิเบอร์ว่าเป็นหยังนะพี่น้องเนาะเพราะว่ามันย้อนแสงจะพองพัน ว่างกล้องย้อนแสงจะเพราะว่าที่ทำงานพองพันมันย้อนแสงก็จะยัดตัดออกจังซี่พี่น้องจ้ะ ถ้ามันใหญ่อย่างนี้ก็ตัดออกจ้ะ นี่ละจ้ะงานเช้านี้งานหลายพี่น้องจ้ะวันนี้ ใส่จนมันพออันกะว่าพอดีเนี่ยแหละพี่น้องจ้ะ ให้มันพอดีเนาะ ให้มันสวยงามเนี่ยแหละพี่น้อง ตัดให้เป็นชิ้นน้อยๆจ้ะเพื่อที่ว่า มันจะได้ บ่เป็นก้อนจ้ะมันจะนุ่มๆสบายๆพี่น้องจ้ะเนาะ นี่แหละจ้ะ งานของพองพันธุ์ไฟจ้ะพี่น้องจ้ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้ะคลิปนี้ไปแล้วจ้ะบาย แล้วนี่พี่น้องจ้ะนี่เลย นี่จ้ะ อันนี้เป็นหมอนจิ๋วพี่น้องจ้ะถุงหมอนจ้ะถุงหมอน ถุงหมอนจ้ะ ชิ้นใหญ่แบบนี้ก็ต้องตัดออกเนาะ ตัดให้เป็นชิ้นเล็กๆพี่น้องจ้ะ ตัดให้เป็นชิ้นน้อยๆจ้ะเพื่อที่ว่า มันจะได้ บ่เป็นก้อนจ้ะมันจะนุ่มๆสบายๆพี่น้องจ้ะเนาะ นี่แหละจ้ะ งานของพองพันธุ์ สวยงาม ได้แล้วหนึ่งใบซ้ำนี่แหละพี่น้องนี่แหละจ้ะ ในนี้ก็จะรอเย็บเนาะบัดนี้ขอบคุณทุกการเยี่ยมชมงานพองพันธุ์จะได้ขอบคุณมากมายนะจ๊ะเลิฟๆทุกคนงานพองพันธุ์เช้านี้เนาะ หาหมองว่างกล่องก็พี่น้องจ้ะนี่แหละจ้ะ ยัดหมอนจ้ะพี่น้องจ้ะยัดหมอนคือเก่าเหมือนเดิมจ้ะวันนี้เนาะปี อยู่กับใหญ่มันก็จะฝุ่นเยอะนี่พี่น้องจ๋าก็ยัดไปอย่างที่จ้ะ ยัดเข้าไปเลย พร้อมแล้วพี่น้องจ้า พร้อมแล้ว เปิดศักราชยัดหมอนอีกแล้วพี่น้องจ้า เพราะว่าอีหยังวะติ เพราะว่านี่แล้วพี่น้องจ้า เพราะว่าจักเสร็จแล้วเนาะ ใส่จนมันพออันกะว่าพอดีเนี่ยแหละพี่น้องจ้า ให้มันพอดีเนาะ ให้มันสวยงามเนี่ยแหละพี่น้อง ใบผสมใยเนี่ยแหละพี่น้องจ้า ใส่แล้วมันนุ่มดีเนาะ ภาพสิมืดสิเบลอบ่เป็นหยังนะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามันย้อนแสงจ้ะ ผ่องพรรณวางกล้องย้อนแสงจ้ะ เพราะว่าที่ทำงานผ่องพรรณมันย้อนแสง งานเยอะนะจ๊ะ งานไม่ใช่น้อยๆ งานหลาย มาจ้ะ ผู้ใดบ่ทันมีหมอนมาเด้อพี่น้องเด้อ มาจ้ะ ยัดหมอน ยัดหมอน หาเก้าอี้ เก้าอี้ไม่มีก็ขอใส่เข้าไปจ้ะ ผ้าผสมใยเนี่ยมันสินุ่มพี่น้อง มันจะนุ่มนะจ๊ะ เสร็จแล้ว ได้แล้วหนึ่งใบพี่น้องจ้ะ ใบละ 10 บาทพี่น้องจ้ะ ใบละ 10 บาท หมอนจิ๋ว หมอนจิ๋วใบละ 10 บาทนะจ๊ะ ใส่หมอนพี่น้องจ้ะ ผ้าที่จะยัดหมอนนะ ใส่หมอนจ้ะพี่น้องจ้ะ นี่จะเป็นสีผ้าที่จะยัดหมอนใน คือในมื้อนี้พี่น้องจ้ะ หลายอยู่จ้ะพี่ จักเสร็จแล้วต้องมายัดหมอนต่อไป โอ้ สุดยอดอีหลีพี่น้องจ้ะ มาเด้อจ้ะเด้อ มาเอาหมอนไปนอนไปหมุนพี่น้องจ้ะ เศษผ้าเศษใย ผ้า ใส่จนมันพออันกะว่าพอดีเนี่ยแหละพี่น้องจ้ะ ให้มันพอดีเนาะ